มาเรื่องนี้ นี่รถเฮาถึงก่อนแล้วหรือว่ามีใคร
ป้าเขาเจ็บแขน ป้าเขาเจ็บแขนทางซ้าย ไม่ไม่ทราบว่ากระแทกอะไรเปล่า มันยกแขนไม่ขึ้นนะเขาว่างั้นนะ อ่านั่นแหละสีแดงก็ได้ สี่สิบตั้งนานแล้วเนอะ
พี่ไปไหนมาพี่เจน
อยู่น้ำทอง
อ๋อ
เดี๋ยวตั้งนานรู้มาแจ้งว่าติดรถเราตกใจอ่ะ
ใช่
พี่ยังซะตกใจเลยเนาะ เจ็บแขนใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้ติดภายในใช่ไหม
ใช่
อ๋อมีแผล หัวแตกปะ
เดี๋ยวทอนตังค์ให้ด้วย
เออได้ค่ะ
แป๊บนึง
แป๊บนึงพี่